Hi girl สวัสดีลูกสาวกลับมาพบกับคุณแม่กุชิโกะใน Sexducation Podcast ที่จะเปิดประสบการณ์เซ็กของคุณไปอีกขั้น เย่ให้สุดและอยู่ที่น้ำแตกนะจ๊ะทุกคน
Hi girls สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับคุณแม่กุยชิโกะนะคะใน Sexducation episode นี้ก็เป็น episode ที่สิบแล้ว episode นี้เราจะมาพูดถึงกันเรื่องของการ move on ยังไงไม่ให้เป็นวงกลม หมายความว่า move on ยังไงให้เราหลุดออกไปจากวงจรความเศร้าหรือวงจรนี้เสียทีเนาะคำว่า move on นะคะ ก็มันแปลว่าการก้าวต่อไปก้าวต่อไปนี้หมายความว่ายังไงบ้าง เช่น สมมุติว่าเราเพิ่งเลิกกับแฟน อย่างนี้เป็นต้น เพิ่งผ่านการอกหักมา หรือเพิ่งผ่านการโดนขอลดสถานะจากปกติเป็นคนคุยกันอยู่ วันหนึ่งเขามาขอเป็นเพื่อน หรือว่าจากวันหนึ่งเป็นแฟนกันอยู่ดีๆ เขามาขอเลิกไป แน่นอนว่าเราต้องเดียวกับความเศร้า หรือว่ารับมือความเศร้าอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของการทำยังไงให้เรา move on ได้ ต้องเข้าใจก่อนว่าตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ย ไอการรับมือกับความเศร้าอะไรเงี้ย มันมีด้วยกันทั้งหมด ห้า stage เนาะ ก็คือปีด้วยกัน ห้า ลำดับนั่นเอง มีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือการ denial หรือการไม่ยอมรับ การปฏิเสธ เช่น เขามาบอกเลิกเรา เราก็จะแบบ ไม่ นี่มันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ เขาไม่ได้แบบหมายความว่าแบบนี้ นี่ฉันคิดไปเอง แบบว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง อันนี้คือ stage แรกก็คือจะเป็น denial stage ที่สองที่จะเกิดขึ้นก็คือ anger หรือโกรธ เช่นแบบ มึงทำงี้กับกูได้ไงวะ หรือแบบ กูดีกับมึงมาตั้งเท่าไหร่ มี plan ว่าจะแต่งงานกัน มี plan ว่าจะพาเขาไปดูแสงเหนือออโรรา มึงทำงี้กับกูได้ไง จะเป็นความโกรธที่แบบเราให้เธอไปตั้งขนาดนี้ เราทำให้เธอมากขนาดนี้ ทำไมเธอถึงวันนี้แบบมาขอเป็นเพื่อนกับเรา ทำไมวันนี้เธอถึงมาขอเลิกกับเรา อันนี้นะคะคือ stage ที่เรียกว่า anger stage ที่สามนะคะ คือ stage ที่เรียกว่า bargaining หรือแปลว่าการต่อรอง เช่นอาจจะต่อรองในแง่ที่ว่า เออ อย่าเพิ่งเลิกกับเราได้ไหม แบบเออ เราลองกันอีกรอบได้ไหม เราทำอะไรผิดไป ไม่ดีตรงไหนอะไรยังไงหรอ บอกเราได้ไหม แต่ว่าอย่าเพิ่งเลิกกับเราเลยนะ อันนี้คือ stage ที่เรียกว่า bargaining หรือการต่อรอง stage ที่สี่นะคะ stage ที่เรียกว่า depression <laughs> หรือ stage ของการรู้สึกซึมเศร้า นั่นเองว่าแบบ มันก็พอ stage เนี้ยมันก็จะเป็นคำถามที่แบบว่า เราไม่ดีตรงไหน กลับไปคิดว่าแบบเราทำพลาดตรงไหน เราทำให้เขาโกรธตรงไหน เราเราเองไม่ดีพอไหม แล้วก็จะรู้สึกเศร้า เนี่ย เป็นใน stage ที่เนาะก็เพลงอกหักก็จะเริ่มมา เริ่มอยู่บนเตียง ไม่อยากทำอะไร เห็นคู่รักก็จะรู้สึกหงุดหงิดไปหมด อืม ก็เป็น stage แห่งความซึมเศร้า และ stage สุดท้ายก็คือ stage แห่งการ acceptance หรือว่าการยอมรับนั่นเอง อืม เนาะ ทีเนี้ย แน่นอนว่าพูดมันดูเหมือนง่ายเนาะ มีห้า stage แต่ การเดินทางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อืม บางคนอาจจะใช้อยู่ตกใน stage ที่เป็น anger หรือความโกรธเยอะหน่อย บางคนอาจอยู่ใน stage ที่เป็น depression หรือความซึมเศร้ามากเกินไป อืม อะไรแบบเนี้ย แต่ละคนมันไม่เท่ากัน แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกค่ะ stage ที่เราต้องไปถึงก็คือ stage ที่เรียกว่า acceptance หรือว่าการยอมรับนั่นเอง อ่ะ แล้ววันนี้คุณแม่ก็จะมาพูดถึง ประมาณ สิบ วิธีในการ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็น step อ่ะ เออ เป็น สิบ step ในการที่แบบว่าจะรับมือแล้วเผชิญ เผชิญเรื่องการอกหัก แล้วก็รับมือแล้วก็ move on กับมันได้ อย่างคนเข้มแข็ง อันนี้ก็คือทางผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะ ที่จริงก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ โอเค <coughs> ข้อแรก ที่ต้อง ข้อแรกแล้วเป็นข้อที่สำคัญมาก อยากให้คน อยากให้ ผู้ฟังทุกคน ลูกสาวลูกชายทุกคนเข้าใจก่อนว่า จิตใจมนุษย์นั้นนะมันแบบยากแท้อย่างถึงอะ มันมีคำอะไรนะ มันมีเอ่อคำกรอนของสุนทรภู่ปาที่บอกว่าแม้เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดยังไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน โห อันนี้มันถูกมากๆเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย มัน มันมีเหตุผลมากมายในการที่ คนคนนึงมาขอยุติความสัมพันธ์กับเรา มาขอลดสถานะกับเรา มันมีหลายเหตุผลมากที่ มันไม่ work out ซึ่งเขาอ่ะอาจจะไม่ได้พูดเหตุผลพวกนั้นออกมาก็ได้ หรืออาจจะพูดออกมา เหตุผลที่เขาพูดออกมา แต่ผลที่เขาพูดออกมา มันอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้ อืม ต้องเข้าใจก่อนว่าจิตใจมนุษย์มันซับซ้อนมาก มันอาจจะมี เขาอาจจะมองไปถึงอนาคตที่แบบไกลมากที่เราแบบไม่เคยคิดมาก่อนว่าแบบ เฮ้ย มันมีคนมองไปไกลขนาดนี้ด้วยหรอ มองไปถึงการแต่งงาน มองไปถึงว่า เฮ้ย timing ตอนเนี้ย เขาอาจจะต้องไปเรียนต่อ เขาอาจจะต้องแบบ มีปัญหาครอบครัว มันถึงว่าแบบเรื่องพ่อแม่ของเขาหรืออะไรก็ตามแต่ หรือว่าเขาอาจจะแบบอยู่ในขั้นตอนของการจะต้องไปหย่า มันมีหลายๆอย่างที่ทำให้ตอนนี้รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้บอกเราอะ <laughs> เข้าใจปะดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะมันมีหลายๆปัจจัยมากๆเลยที่ทำให้ relationship นี้มันไม่ work ไม่ใช่แค่ตัวเรา ไม่ต้องมานั่งโทษแค่ตัวเรา หรือไม่ใช่โทษที่เฉพาะเขา มันมีเขาเรียกปัจจัยแวดล้อมหลายๆอย่างที่ทำให้มันไม่ work out ดังนั้นเข้าใจไว้เลยว่าจิตใจมนุษย์มันยากแท้หยั่งถึงจริงๆ แล้ว ถ้าเขามาขอเลิกกับเรา มาขอลดความสัมพันธ์น่ะ คุณแม่ว่ามันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราแหละ ที่จะต้องไปนั่ง analyze หรือไปแบบไปทำความเข้าใจกับมัน เพราะว่า เรายังไม่เข้าใจตัวเองเลยอะแล้วเราจะเอา energy ที่ไหน หรือเอาพลังงานที่ไหนของเราที่เราเศร้าอยู่ตรงนี้ไปเข้าใจคนอื่นนะคะ อืม ทีนี้ step ที่สอง ก็คือ stop overthinking หรือเลิกคิดเยอะ คือ มันจะมีอารมณ์ที่แบบว่าสมมติว่าเรารักกับใครสักคนนึงชอบใครสักคนนึงอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เข้าแบบมันจะมีคำพูดประมาณว่าเฮ้ยเราเข้ากันได้ดีมากเลยอะเราชอบซีรีส์เรื่องเดียวกันเราหนังแบบเพลงโปรดในดวงใจเราเป็นเพลงเดียวกันเรามี amazing moment หรือว่าแบบเรามีแบบ moment ที่ดีด้วยกันเยอะมากเลยอะเรามี inside joke หรือว่าแบบมุกที่เรารู้กันแค่สองคนเรามีชื่อเล่นเรียกกันแค่เฉพาะเราอะไรแบบเนี้ย จะบอกอะไรให้เลยนะ ความรู้สึกคนน่ะมันเปลี่ยนได้ง่ายมากเลยอะ แม้ว่าจะมี moment ที่ดีด้วยกันมากแค่ไหนแม้ว่าจะมี amazing time มากด้วยกันมากแค่ไหน แต่วันที่มันจบ มันก็คือจบอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าความรู้สึกของสองเราไม่เท่ากันแล้วอะ อืมแม้ว่าเราจะชอบเขามากแค่ไหนแต่เขาไม่ชอบเราอะ อืมดังนั้นเราต้อง stop overthinking ไม่ต้องไปคิดเยอะ แล้วก็แบบ ไม่ต้องไม่ต้องไปพยายามหาเหตุผลอะคือแบบ มันจะมี คนประเภทหนึ่งที่จะชอบไปแบบ over analyze หรือแบบคิดวิเคราะห์ว่าแบบว่าเฮ้ยครั้งสุดท้ายที่เราคุยกันวันนั้นเราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าหรือเราให้ตุ๊กตาไดโนเสาร์เขาไปเขาอาจจะไม่ชอบไดโนเสาร์อะไรแบบเนี้ย อะไรที่มันเป็นอดีตอะ ก็ให้ถือมันเป็นอดีต ไม่ต้องไป overthinking แล้วเพราะว่า มันจบไปแล้วไงอืม ความรู้สึกเขาไม่เท่ากับเราอีกแล้ว เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราต้อง keep in mind หรือว่าจำเอาไว้นะคะอืม ข้อสาม ปกติเนี่ยคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนที่จะบอกว่าให้เชื่อเรื่อง gut หรือให้เชื่อเรื่อง instinct หรือสัญชาตญาณของตัวเองถูกไหมแต่ในขณะที่เราเศร้าอ่ะเราอาจจะต้อง พยายามไม่ฟัง inner voice หรือเสียงที่มัน วิจารณ์เราหรือวิจารณ์ความสัมพันธ์ของเรา เสียงพวกนี้อาจจะเป็นในเรื่องของแบบโหแม่งกูเนี่ยแบบ ต้องโดนสาปแน่เลย แบบแม่งไม่เคยเจอใครจริงใจเลย ทุกคนเข้ามาแม่งหลอกกูหมด อะไรเงี้ย หรือแบบผู้หญิงแม่งก็เชื่อใจไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ทุกคนแม่งเข้ามาหวังเงิน หรือ ผู้ชายสุดท้ายมันก็อยากหลอกฟันอย่างเดียว มันไม่ได้คิดจะเข้ามาจริงใจ เสียงหรืออาจจะเป็นเสียงที่แบบว่า เฮ้ย เราแม่งอ้วนว่ะ เราแม่งไม่ดีพอ เขาแบบ จบตั้ง Ivy League เราแม่งจบโง่ๆ ไม่เคยไปแบบไม่เคยไปเรียนต่อโทต่างประเทศ อะไรแบบเนี้ย เนี่ยคือเป็นเสียง inner voice ข้างในอะ ปกติอย่างที่บอกคุณแม่จะพยายามอยากให้ฟังเสียงพวกนี้ แต่เวลาที่เราเศร้าอ่ะ มันจะเป็นเสียงที่มันเป็น negative มากๆ แล้วอะไรที่มันเป็น negative ขนาดเนี้ย ช่วงเนี้ยคุณแม่บอกว่าพยายามลองปล่อยอ่ะ พยายามลองไม่ฟัง ที่ใช้คำว่าพยายาม เพราะรู้ว่ามันทำได้ยาก มันต้องใช้วิธี มัน มันต้องฝึกไม่ให้ฟังบ้าง อืม ในขณะที่จิตใจมนุษย์มันอ่อนแอ คือช่วงที่เราเป็นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราอ่อนแอใช่ไหม เราต้องพยายามฮึดสู้กับมัน แล้วก็บอกว่าเฮ้ย ตระหนักรู้กับตัวเองว่า สิ่งเสียงเหล่านี้ มันมาแล้วมันก็ไป อย่าไปเก็บไปคิดเยอะอะไรกับมัน พอฟังได้แต่พยายามที่จะ ไม่ไปใส่ใจมันอะ อืม เป็น step ที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆ ช่วงนี้นะคะ อย่าฟัง inner voice ของตัวเอง ข้อที่สี่คืออยากให้ reflect on reality หรืออยู่กับความเป็นจริงนั่นเอง อยู่ความเป็นจริงคือ หมายความว่ามันเป็นปกติมากนะ ที่สมมติว่าเวลาเราเลิกกับใครอะเราก็จะแบบเราก็จะชอบแบบว่า flashback หรือว่าคิดถึงอดีตของเราแบบว่าเฮ้ยเราเคยไปภูเก็ตด้วยกัน เนี่ยเราเคยสัญญาว่าแบบจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่ไอซ์แลนด์ด้วยกัน เออเนี่ยเดี๋ยวจะมีภาคต่อของ Fantastic Beasts เนี่ยเราจะไปดูกับใคร จากนี้จะไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์กับใครถ้ามันมีภาคต่อ เพราะเราดูกับเขาด้วยกันมาสี่ภาคแล้ว อะไรแบบเนี้ย อยู่กับ อยู่กับ อยู่กับความเป็นจริงเนาะ อะไรที่อย่างที่บอกค่ะ อะไรที่มันจบไปแล้ว ก็คือจบไปแล้ว สิ่งสิ่งเดียวที่เราต้องพยายามมองก็คือมอง at look at bigger picture คือมองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกว่านั้นน่ะ อย่าไปมองอะไรที่มันเป็น short term อะมองไปว่าเฮ้ย จริงๆแล้วอะบางทีในอนาคต ที่อาจจะไม่ใช่แบบในปีสองปีนะ มองอนาคตแบบ สี่ห้า ปีก็ได้อะไรเงี้ย แล้วอาจจะกลับเป็นเพื่อนกันได้อีก แล้วตอนนั้นแบบมันอาจจะมีภาคต่อของ Fantastic Beasts ภาคที่สิบหก ซึ่งเราก็อาจจะไปดูเขาในฐานะเพื่อนก็ได้ หรืออะไรแบบเนี้ย มองเป็น bigger picture เพราะว่าชีวิตเราไม่ได้หยุดตรงที่เราอายุแค่นี้ถูกไหมมันยังมีอีก ยี่สิบ สามสิบ ปี เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอะ เออเขาเรียกว่าไงโลกหรือ ชะตาชีวิตของเราอ่ะจะพาให้เรากลับพบเขาหรือเปล่า ที่จริงไม่อยากใช้คำว่า destiny ด้วยซ้ำอยากใช้คำพูดว่าบางทีความ effort ความพยายามของเราหรือว่าถ้าคนมันศีลมันเสมอกันมันอาจจะมีการได้กลับมาโคจรกันอีกก็ได้อืม ยกตัวอย่างง่ายๆคุณแม่อย่างเงี้ยก็เออเคยมีแฟนที่แบบ เป็นแฟนคนแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเลิกกันไปแบบนานมากแล้วอะ แล้วสุดท้ายมันก็มีการโคจรให้กลับมาเจอกันในฐานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอกลับไปมองย้อนตอนนั้นก็จะรู้สึกว่าโอ้โหไอ้ที่แบบ ตอนที่เลิกกันไปคราวก่อนเลิกด้วยกันไม่ดีด้วยนะแบบเออแต่พอตอนเนี้ยพอเวลามันผ่านไปเวลามันช่วยเหลือจริงๆนะเวลามัน healing จริงๆอะพอเวลามันผ่านไปสักแบบอย่างคุณแม่ก็ผ่านนานผ่านไปเป็นแบบสิบสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยวันนึงกลับมาเจอกันก็รู้สึกว่าแบบ โอ้โหแบบก็ก็เป็นเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มา talk about the past มาแบบมาคุยถึงเรื่องอดีตแล้วก็ตลกอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นคุณแม่ก็คือเด็กมากอายุแบบสิบสี่ สิบห้าอย่างนั้นน่ะ puppy love อะไรอย่างเงี้ยอืมเนาะอันนั้นก็พยายามมองเป็น bigger picture เอาไว้อะค่ะว่าจริงๆแล้วในอนาคตเราอาจจะเข้ามาปะกับเขาอีกก็ได้หรือถ้าไม่ถ้าไม่มีไม่มีไม่ได้จะต้องมาเจอกันอีกก็ให้มองว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยทำให้เราได้เรียนรู้และทำให้เราได้เติบโตขึ้นยังไงบ้างเนาะ สุดท้ายแล้วต้องอยู่ความเป็นจริงนะคะรู้ว่ามันจบไปแล้วแล้วก็ปล่อยให้มันจบไป อืม ข้อห้าต่อมา ข้อนี้เป็นข้อที่แม้แต่ตัวคุณแม่เองก็ทำได้ยากคุณแม่ให้ชื่อว่า feel the feeling คือถ้ามันจะแบบ เจ็บ ถ้ามันจะต้องนอนร้องไห้บนเตียงถ้ามันจะต้องฟังเพลงเศร้าของอะตอมถ้ามันจะต้อง รู้สึกเศร้าเหลือเกินรู้สึกอยากจะร้องไห้สักแบบห้าชั่วโมงไม่อยากทำอะไรทั้งวันน่ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปอ่ะ อืม เพราะว่า เราไม่ควรจะไป suppress หรือไม่ควรจะไปกดอารมณ์ใดๆทั้งนั้น ก็ปล่อยมันออกมาแต่ อย่างที่คุณแม่บอกเสมอค่ะปล่อยแล้วต้องจบนะ หมายถึงว่าคุณไม่สามารถทำแบบร้องไห้ห้าชั่วโมงติดต่อกันได้ห้าวันเพราะสักวันหนึ่งอ่ะคนที่จะเหนื่อยคือคุณ เขาไม่ได้มารับรู้กับคุณแล้วว่าคุณจะร้องไห้มากแค่ไหน เขาไม่ได้มารับรู้คุณแล้วว่าคุณจะแบบ ตีอกชกตัวเองนอนไม่หลับมากแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะเขาได้ออกจากชีวิตคุณไปแล้วอืมคุณเศร้าได้คุณรู้สึก feel sorry for yourself รู้สึกแบบรู้สึก self empathy กับตัวเองได้อะไรเงี้ยแต่ให้จำไว้ว่าทุกอย่างต้องมีลิมิตของมันเนาะเศร้าได้ร้องไห้ได้แต่ว่าวันหนึ่งคุณก็ต้องคิดว่าคุณต้องลุกขึ้นมาแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้นะ ข้อต่อมานะคะ หลังจากที่เรา feel the feeling ไปแล้วร้องไห้มาอย่างหนักหน่วงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม การระบาย ไม่ใช่ระบายสี <laughs> ไประบายกับเพื่อนสนิท หรือว่าบางคนอาจจะเป็น introvert เนาะ ไม่ชอบ เอ่อ คุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็จดไดอารี่ก็ได้นะ ระบายมันออกมาค่ะ เออ แบบ เวลาระบายกับเพื่อนอะ ไม่ต้องพยายามไปถามเพื่อนว่าทำไมมันไม่เป็นแบบนี้ ทำไมไม่เป็นแบบนั้น ระบายไปในแง่ที่ว่า เออ มึง กูเศร้าอ่ะ กูจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไงดี คุณแม่เชื่อว่าทุกคนจะมี เพื่อนที่ต้องผ่านอะไรแบบนี้มาแล้วอะ เออ ผ่านความเศร้าเบอร์นี้ ผ่านการที่แบบรู้สึกเหมือนจะตายแบบโอ้โลกทั้งใบให้นายคนเดียวมาแล้ว แต่ว่า ก็ต้องผ่านไปให้ได้อะไรเงี้ย อาจต้องใช้คำปรึกษาจากเพื่อน หรือหาวิธีทางระบายให้มันแบบเขียนออกมาเป็นไดอารี่ พูดเป็นพอดแคสต์หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันแบบว่า หาทางเอามันออกมาอะไรเงี้ยนะคะ อืม ข้อที่เจ็ดก็คือ เป็นข้อที่คุณแม่ว่าสำคัญมากๆ ต่อจากข้อแรกก็คือ focus on yourself focus on your passion มันอาจจะเป็นข้อที่ดูแบบว่าคลีเช่เนอะแบบอะไรอ่ะ ให้กลับมามองตัวเองมารักตัวเอง แต่มันคือความจริงมากๆ มากๆ มากๆ ถ้าเรายังรักตัวเองไม่ได้อ่ะ เราจะเอาอะไรไปรักคนอื่นน่ะ อืม กลับมามองที่ตัวเองก่อนว่า เฮ้ย ในตัวเราอ่ะ มีอะไรที่เราอยากจะพัฒนาอีกไหม มันมี personal growth ตรงไหนที่เราอยากจะต่อยอดไหม มันมี skill ไหนที่เราอยากจะเรียนรู้ไหม มันเป็นโอกาสที่ดีเลยนะ ที่จะได้ออกไปทำอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรเก่าๆก็ได้ อย่างคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบวาดรูป แล้วก็ไม่ได้วาดรูปมาสักพักหนึ่งแล้ว เออ ใช่ไหม แล้วพอสมมติว่า เอ่อ อาจจะต้อง move on จากใครสักคนนึง ก็หันกลับไปวาดรูป หันกลับไปแบบร้องคาราโอเกะอีกรอบ หันกลับไปเล่นเปียโนอีกครั้ง อะไรแบบเนี้ย หรือไปเรียนขี่ม้า โฟกัสกับ passion ที่เรามีก็ได้ อย่าง passion ของคุณแม่เนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของการแบบเชื่อในเรื่องของ seasteading หรือว่าการ เอ่อ สร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างแผ่นดิน สร้างประเทศใหม่บน บน บนน้ำ อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็เอาเวลาไปเขียนแบบ เขาเรียกว่าไง ทำบล็อก เขียนเกี่ยวกับ seasteading หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น passion ของเราอะ อืม พอทำแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันสนุกอะ มันแบบ มันฆ่าเวลาได้ดี หรือใครอะ อาจจะแบบไปนั่ง ไปนั่งอ่าน One Piece อีกรอบนึงก็ได้ เอาตั้งแต่แรกเลยไปดูว่าแบบ เฮ้ย ลูซี่กับนามิมันยังไง อะไรอย่างเงี้ย เก็ตปะ ไปโฟกัสสิ่งที่เรารัก อืม นะ น่าก็จะเป็นวิธีทางออกที่รู้สึกว่า healing มากๆ นะคะ ข้อต่อไปก็คือ อาจจะดูแบบว่าแหวกแนวมากก็คือการนั่งสมาธิหรือ meditation คุณแม่เป็นคนที่นั่งสมาธิทุกวัน อาจจะไม่นั่งนาน แต่ว่า นั่งทุกวัน วันละสิบ วันละห้านาที ถ้าใครที่อยากเริ่มนั่งสมาธินะคะ แนะนำแอปที่ชื่อว่า Headspace Head ที่แปลว่าหัว Space ที่แปลว่าช่องว่างนั่นเอง Headspace เป็นแอปที่ดีมากๆ อืม การทำสมาธิช่วยเรื่องของอะไร ช่วยเรื่องของ mindfulness หรือทำให้จิตใจเราอะดีขึ้น เวลาเราอกหัก เวลาเราเศร้า เวลาเรา grief เวลาเรารู้สึก lost อะ จิตใจเรามันจะไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆ เช่น รอโทรศัพท์จากเขา รอไลน์เขาทักมา หรือ แบบตื่นมาก็คิดถึงเขา ก่อนนอนก็คิดถึงเขาอะไรแบบนี้ นั่นคือเราอะเอาจิตเราไปผูกติดกับเขาแล้วไง การนั่งสมาธิคือการ ช่วยให้จิตใจเรามันสงบขึ้น ช่วยให้จิตใจเรามันคามมากขึ้น ทำให้เราไม่ยึดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กลับมานั่งดูมานั่งพิจารณาของจิตของตัวเอง การทำสมาธิเนี่ยนะ จะบอกเลยว่าที่จริงแล้วมันช่วยในหลายเรื่องมาก มันช่วยเรื่องของ productivity นะคะ ช่วยเรื่องของ creativity ช่วยให้เราเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ มี มีโฟกัสที่ดีขึ้น อันนี้เป็นงานวิจัยเยอะมากๆที่บอกเรื่องของการว่านั่งสมาธิมันดียังไง ถ้าใครเนี่ยยังไม่เคยลองนั่ง อยากให้ลองนั่งดูสัก สามถึงห้า นาทีก็ได้ เริ่มจากสั้นๆก่อนนะคะ นี่คือการตั้งสมาธินั่นเอง อืม ข้อต่อไป สิ่งที่ทำได้ในการช่วยเราในเรื่องของการ move on นะคะ ก็คือ การที่เราเนี่ย set a goal หรือตั้งเป้าหมาย อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นเป้าหมายแบบ เอ่อ ที่ต้องดู Netflix เรื่อง It's okay not to be okay ให้จบ คือตั้งเป้าหมายกับอะไรก็ได้อะ เออ ให้เรามีเป้าหมายหรือว่าอาจสมมติใครอาจจะเป็นแบบสาย healthy อาจจะแบบว่าโอเคฉันตั้งเป้าหมายจะต้องวิ่ง half marathon ให้ได้ อย่างนี้เป็นต้น หรือคุณแม่อาจตั้งเป้าหมายว่าโอ้โห พอดแคสต์ฉันนะจะต้องแบบทำให้แบบต้องออกพอดแคสต์ทุกๆ เอ่อ ทุกๆสามวันอย่างนี้เป็นต้น เมื่อคุณได้ตั้งเป้าหมายแล้วอะ แล้วคุณอะ achieve หรือประสบความสำเร็จกับมันอะคุณจะรู้สึก มันจะมีความรู้สึก feeling ของการ complete หรือว่ารู้สึก achieve something เออ รู้สึกว่าได้ทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จแล้วอะ มาทำให้เราอะรู้สึกดีกับตัวเรา มันจะมีคนบางคน มันจะมีคนประเภทที่แบบว่าอกหัก แล้วอาจจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ใช่ปะ เราไม่ดีพอ เราอย่างงู้น เราอย่างนี้ การที่เราได้กลับมามอง แล้วก็ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเราเองอะค่ะ และเราสามารถทำเป้าหมายให้สำเร็จอะ มันเป็นการ healing หรือเป็นการช่วยตัวเองอย่างหนึ่งนะ เออ ดังนั้น ถ้าใครนะคะ อยู่ในเพจ ใน ในเฟสที่กำลัง move on อยากจะ move on ให้ได้นะ ลองตั้งเป้าหมาย แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะ หลังจากที่เราทำสำเร็จอะความรู้สึกมันหอมหวานมากเลยอะอยากให้ทุกคนลองทำกันนะคะ อืม ข้อต่อมาจริงๆเป็นเป็นข้อที่แถมนะ ก็จริงๆแล้วทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ก็คือสมมติว่าเวลาจะต้องตัดใจหรือเลิกใครสักคนหนึ่งอะเราต้อง stop contact that person หรือเลิกคุยกับเขานั่นเอง อืม ตอนนี้มีอะไร ถ้าบล็อกอะไรได้ก็บล็อกไปเลยอะเออ บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ บล็อก ไอ จี สุดท้ายแล้วเราต้องอย่างที่บอกเสมอค่ะ กลับมารักตัวเราเองก่อนเนอะอืม บล็อกคือแน่นอนว่าพอเวลามันผ่านไปสักหกเดือนหนึ่งปี หรืออาจจะน้อยกว่านั้นอะไรเงี้ย you อาจจะมาปลดปลดล็อกปลดบล็อกได้ แต่ตอนเนี้ย การไม่ต้องเห็นหน้า การไม่ต้องรับรู้ถึงว่าเขาอะแบบ happy อยู่ เขาอาจจะแบบออกไป เขาอาจจะมีคนคุยคนใหม่ อาจจะ up status เป็นเพลงจีบใครอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องรู้ไง เออ เพราะว่ารู้แล้วมันเราเจ็บใช่ไหม เราต้องรักษาตัวเองก่อน เลิก contact ไปเลย เลิกแบบไม่ต้องไปตามส่อง ไม่ต้องไปตามดู ไม่ต้องมี account หลุมไป follow ตามเขา กลับมามองตัวเองก่อน